สวัสดีครับ มาเริ่มต้นคุยกันวันนี้ เรามีเรื่องจากเอ่ออรรถกถาอินทสมานโคตชาดกมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ซึ่งอรรถกถาเนี่ยก็คือศูนย์ที่ขยายความให้เราเข้าใจเรื่องราวในพระไตรปิฎกง่ายขึ้น เรื่องนี้พระพุทธเจ้าท่านเล่าถึงภิกษุรูปหนึ่งที่เอ่อค่อนข้างจะสอนยากนิดหนึ่งครับ
ค่ะ ใช่เลยค่ะ แล้วแก่นเรื่องเนี่ยมันน่าสนใจมากๆนะคะ คือไม่ได้บอกแค่ว่าคบคนดีเลี่ยงคนไม่ดีอะไรแบบนั้น แต่มันชี้ไปที่ความขัดแย้งระหว่างเอ่อความเมตตากับปัญญาในการคบคนเลยค่ะ เปรียบเทียบให้เห็นผลของการไปใกล้ชิดกับคนไม่ดีที่เรียกว่าอนารยชน กับการคบหาสัตบุรุษ หรือคนดีมีปัญญานะคะ
ครับ เรื่องมันจะพาเราย้อนไปในอดีตชาติ ตอนที่พระโพธิสัตว์ยังเป็นหัวหน้าฤาษีแล้วก็มีศิษย์ชื่ออินทสมานโคตซึ่งท่านนี้มีนิสัยเฉพาะตัวนิดนึงคือค่อนข้างจะเอ่อว่ายากสอนยากหน่อย วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าการตัดสินใจทำสิ่งหนึ่งด้วยความเมตตาของท่านเนี่ยมันนำไปสู่บทเรียนเรื่องการคบคนได้ยังไง
ค่ะ เป้าหมายเราคือตามดูเรื่องการเลี้ยงลูกช้างกำพร้าของดาบสอินทสมานโคตนี่แหละค่ะ ว่าสุดท้ายแล้วมันสอนอะไรเราบ้าง
เอาละครับ เริ่มเลยนะ คือดาบสอินทสมาโคตเนี่ย ท่านไปเจอลูกช้างกำพร้าแม่เข้า ก็เกิดความสงสารจับใจเลย ก็เลยเก็บมาเลี้ยงดูอย่างดีเลยนะครับ ทั้งๆที่พระโพธิสัตว์ ซึ่งเป็นอาจารย์เนี่ย ท่านก็ทักท้วงแล้ว
ใช่ค่ะ เตือนแล้วเตือนว่าฟังนะ ช้างเนี่ย พอโตขึ้นมันมีสัญชาตญาณป่า มันอาจจะทำร้ายคนเลี้ยงได้นะ อย่าเลี้ยงเลย อะไรทำนองนี้
แต่ดาบสก็ยังยืนยันบอกประมาณว่า ผมทิ้งมันไม่ลงจริง ๆ ครับอาจารย์ก็คือสงสารมาก
อืม ประเด็นนี้มันสะท้อนอะไรบางอย่างนะคะ คือความขัดแย้งที่ว่านี่แหละ ระหว่างความเมตตาล้วนๆของดาบส กับปัญญาที่มองการไกลของพระโพธิสัตว์ มันเหมือนจะบอกเราไกลๆว่า ธรรมชาติบางอย่างเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นของสัตว์ป่า หรืออาจจะเปรียบได้กับธรรมชาติของคนพาล คนที่เราเรียกว่าคนไม่ดีนะคะ คือถึงจะดูแลดีแค่ไหน บางทีมันก็อาจจะควบคุมหรือเปลี่ยนได้ยากจริงๆ
แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญมันก็มาถึงจนได้ครับ ดาบสกก็เลี้ยงช้างจนโตเลย วันหนึ่งคณะฤาษีต้องเดินทางไปที่อื่นกันหลายวัน พอกลับมาเท่านั้นแหละครับ ช้างที่เลี้ยงไว้เนี่ยเอ่อเกิดอาการตกมัน อาละวาดทำลายข้าวของในอาสมหมดเลย
ค่ะ แล้วที่น่ากลัวคือมันไม่ได้หนีไปไหนนะคะ มันไปซุ่มรออยู่
ใช่ครับ พอเห็นดาประสกอินทสมานโคตรกลับมา ท่านก็คงไม่ได้คิดอะไร เดินเข้าไปหาตามปกติ ด้วยความรู้สึกผูกพันที่เลี้ยงมา
แล้วก็เกิดเรื่องน่าเศร้าเลยค่ะ จังหวะนั้นเอง ช้างที่เลี้ยงมากับมือก็ปรี้เข้าทำร้ายเลย ใช้งวงจับดาบสกฟาดลงกับพื้นอย่างแรง แล้วก็เอ่อใช้เท้าเหยียบซ้ำที่ศีรษะ
โห รุนแรงมาก
ค่ะ จนดาบสกเสียชีวิตตรงนั้นเลย ก่อนที่ช้างจะร้องเสียงดังแล้วก็วิ่งหายเข้าป่าไป พอฤาษีรูปอื่นๆ กลับมาเจอเข้า ก็รีบไปแจ้งข่าวนี้กับพระโพธิสัตว์
พอทราบเรื่องพระโพธิสัตว์ท่านก็เลยกล่าวเป็นคาถาออกมา ซึ่งผมว่าตรงนี้แหละ คือหัวใจหลักที่ให้บทเรียนกับเราเลย
ใช่ค่ะ ท่านสรุปเป็นคาถาที่แบบตรงไปตรงมามาก คาถาแรกนี่เน้นเลยว่า บุคคลไม่พึงทำความสนิทสนมกับคนชั่ว กาปุริเสน ซึ่งก็หมายถึงคนไม่ดีหรืออนารยชนนั่นแหละค่ะ เพราะไม่ว่าจะอยู่ด้วยกันนานแค่ไหน แสดงความเมตตาเท่าไหร่ สุดท้ายธรรมชาติที่ไม่ดีนั้น ก็อาจจะแสดงออกมาก่อเรื่องร้ายได้ เหมือนช้างที่ฆ่าดาบสผู้เลี้ยงดูมันมานั่นเอง
อืม ชัดเจนมาก
ค่ะ ชาดกเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ที่ชัดเจนมากๆเลยค่ะเรื่องนี้
แล้วท่านก็ไม่ได้หยุดแค่เตือนเรื่องคนไม่ดีนะครับ ท่านยังชี้ทางสว่างด้วยคาถาท่อนที่สองที่บอกว่าแล้วเราควรจะสร้างมิตรภาพกับคนแบบไหนล่ะ ก็คือคนที่มีคุณธรรมเสมอกันหรือดีกว่า
ค่ะ ทั้งในด้านศีลคือความประพฤติ ปัญญาความรอบรู้ แล้วก็สุตะที่หมายถึงความรู้ที่ได้จากการฟังการศึกษา
เพราะการสมาคมกับสัตบุรุษ หรือคนดีมีปัญญาแบบนี้แหละ ที่จะนำความสุขแท้จริงมาให้
มันเหมือนตอกย้ำเลยนะคะว่า เจตนาดีอย่างเดียวอาจไม่พอ ถ้าขาดปัญญากำกับ
ใช่ครับ เหมือนการเป็นการย้ำว่าการคบคนมันมีผลจริง ๆ ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลยนะ การเลือกคบคนพาลเพราะความสงสารอย่างเดียว โดยไม่ฟังคำเตือนของผู้มีปัญญา ก็อาจนำภัยมาถึงตัวได้ง่าย ๆ
ในทางกลับกัน การเลือกคบหาบัณฑิต หรือคนดีก็ย่อมนำความสุขความเจริญมาให้ จากนั้นพระโพธิสัตว์ก็สอนหมู่ฤาษีให้ตั้งใจศึกษา ไม่เป็นคนสอนยาก แล้วก็ให้จัดการเรื่องศพของดาบสไปตามสมควร
ที่น่าสนใจ ปิดท้ายเรื่องคือ พระพุทธเจ้าท่านก็เชื่อมโยงเรื่องในอดีตชาติกลับมายังปัจจุบันเลยนะครับ โดยตรัสว่า ดาบทอินทรสมานโคนในครั้งนั้นน่ะก็คือภิกษุผู้ว่ายากร่วมนั้นในปัจจุบันนี้เอง
อ๋อค่ะ แล้วพระโพธิสัตว์ผู้เป็นอาจารย์ก็คือพระองค์เองสินะคะ ที่ท่านแทนตัวเองว่าเราตถาคต
ถูกต้องครับ
ดังนั้นบทเรียนสำคัญที่เราถอดออกมาได้จากเรื่องนี้ ก็คือการเลือกคบหาสมาคม มันส่งผลต่อชีวิตเราจริง ๆ นะคะ ควรพิจารณาเลือกคบคนที่มีคุณธรรม ทั้งศีล ปัญญาและความรู้ หรือสุตตะที่ดี และที่สำคัญคือต้องรู้จักหลีกเลี่ยงคนพาลหรือผู้ที่ไม่มีคุณธรรม เพื่อความปลอดภัยและความสุขของเราเองค่ะ
ครับผม แต่เรื่องนี้ก็ทิ้งคำถามให้เราคิดต่อเหมือนกันนะครับว่าไอ้เส้นแบ่งระหว่างความเมตตา ความเห็นอกเห็นใจที่เราควรมีต่อผู้อื่น กับการใช้ปัญญาเพื่อมองตามจริง ถึงผลกระทบหรืออันตรายที่อาจจะตามมา โดยเฉพาะเมื่อมีผู้รู้หรือผู้มีประสบการณ์เขาเตือนแล้วเนี่ย เราจะหาจุดสมดุลตรงนี้ในชีวิตจริง ๆ ได้ยังไง อันนี้น่าคิดนะครับ